ที่มีเสียงอื่นก็ขอโทษด้วย เดี๋ยวฉันจะให้ เมเปิลกับโฟ พากย์เสียงตัวเองเลยนะ
ในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิ
โอเค
ราชูปถัมภ์ ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราช
ฮ่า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 สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาทำอะไรดีเอ่ย วันนี้เราจะมา บอกกันเลยว่าชีวิตของพวกเรามีอะไรบ้าง อย่างแรก การเล่น บางครั้งเราก็นั่งด้วยกันนะ วันนี้ เรามา ทำดูเลย เฮ้เฮ้เฮ้ ไหนๆก็มากันแล้ว เรา ไหนก็มากันแล้วนะ ช่วยพากย์เสียงให้หน่อยนะเพื่อน
กระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และ สนับสนุนโดย เริ่มต้นตรงจุดผลผลิตตรงใจ
หน้าข้าง
อันนี้ก็คือพูดพร้อมกันนะ 3 2 1เอ เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป ปรบ ต่อไปเป็นการแนะนำชื่อ เริ่มจากฉันก่อน ฉันชื่อแก้ม ก็คือคนสร้างนั่นแหละ ต่อไปเป็นการ พูดลาตัวไปก่อนพร้อมกัน คลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย ช่วยแปลให้หน่อยนะ